อุ้ยพี่บิวดูนั่นสิเครื่องบินขึ้นแล้ว
โหทำอย่างก็ไม่เคยเห็นไปได
เค้ยเห็นแต่เห็นทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีเลย
แล้วอยากตื่นเต้นมากกว่านี้ไหมล่ะ
มีอะไรอีกเหรอพี่บิวที่ตื่นเต้นกว่านี้
มีเยอะเลยบุ๊ก
อะไรบ้างอะครับคุณลุง
วันนี้เนี่ยถ้าพาบุ๊กไปขึ้นเครื่องบินจริงๆเลยนะแล้วได้คุยกับกัปตันด้วยเนี่ยเอาไหม
เอาครับเอาดีมากเลย
ที่สำคัญเนี่ยยังได้เห็นห้องนักบินอีกด้วยนะบุ๊ก
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับคุณลุง
อ้าวไปทางนี้ อ้าวกัปตันอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดี
สวัสดีครับสวัสดี
กัปตัน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ยูจี
กัปตันครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีหลานครับ
คือ วันนี้ต้องรบกวนกัปตันหน่อย เพราะว่าเด็กๆสองคนเนี่ยเขาอ่านหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มนี้นะครับ และเขาก็มีคำถามหลายอย่างถามเกี่ยวกับเครื่องบินเกี่ยวกับ คนขับเครื่องบินผมก็ไม่มีความรู้เลยต้องพามาถามกัปตันเอง
ยินดีครับหลานเนี่ยเราขึ้นไปบนระบินดีกว่านะจะได้ไปดูทุกอย่างแล้วจะอธิบายให้ละเอียดด้วยนะ
ค่ะดีค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
คุณลุงกัปตันคะ เวลาบิวขึ้นเครื่องบินบิวเห็นมีแต่แอร์โฮสเตสกับนักบินแล้วยังมีคนอื่นอีกไหมคะบนเครื่องบินพาณิชย์อะค่ะ
โอ้หลานมีอีกแยะนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
วิทยุการบินนะฮะหอบังคับการบินช่างนะฮะพนักงานเช็คอินนะฮะมีแยะเลยหลาน
โอฟังแล้วมีหลายแผนกมากแล้วแผนกไหนสำคัญที่สุด
ผมว่าเหมือนร่างกายเราเลยครับอาจารย์ครับทุกอย่างสำคัญหมด
แล้วถ้าสมมุติว่าคนขึ้นเครื่องบินมาแล้วเลือกนั่งข้างใดข้างหนึ่งอะครับ
นะ
เรือจะเอ้ยเครื่องบินจะเอียงเหมือนเรือหรือเปล่า
ไม่เหมือนเรือหลานเราบินมีปีกนะสองข้างไอ้ปีกที่มันจะช่วยให้ทุกอย่างนะ balance หมด
อ๋อตกลงทีแรกผมก็กลัวอยู่ว่าถ้าไปนั่งข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเครื่องบินมันเกิดเอียงขึ้นอันนี้ไม่ต้องกลัว
นะฮะ นะ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะนะฮะนะ
อ๋
อ๋อ
ฮะ
อเข้าใจแล้วครับ
ผมเคยบินเนี่ย
อ่า
บางทีอยู่ข้างบน
นะฮะ
ผมกินน้ำ
ก็
เราก็ปิดฝา
ใช่
แต่พอเครื่องบินลงมาข้างล่างต่ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขวดมันบี้อย่างเงี้ย
ถูกต้องอย่างนั้นนะถ้าอาจารย์เปิดฝามันก็ไม่บีมันก็จะขยายตัวออกไปตามเรื่อง
อ่า อ่า
อันนี้คนที่มันปิดใช่ไหมมันก็เลยขยายมาออกไปได้มันก็เลยโดนแรงอัดขึ้นมานะ
อ๋อเพราะว่าข้างบนอากาศมันบาง
ข้างบนมันบางนะฮะ
พอลงมาอากาศข้างนอกมันอัดเข้า
ลงมา นะ อัดขึ้นไปฮะ
อันนี้ก็บี้
ครับนี่เบื่ออากาศแค่นี้เหมือนหูเรานะถ้าเราเปิดรูเปิดแค่นี้จ้ะมันก็จะขยายตัวออกมันก็ไม่เกิดขึ้น
อ๋อ
ก็เหมือนร่างกายเราครับอาจารย์ถอดรองเท้าบนระบินนะสูงๆนะใส่ไม่ค่อยเข้าแล้วครับเพราะเท้าเราบวมขึ้นมา ความดันของโลหิตร่างกายดันออกมาใช่ไหมเพราะอากาศมันบางลง
อ๋อ อ๋อกัปตันหมายความว่าไออากาศข้างนอกมันบาง
ใช่ฮะ
เลือดข้างในมันดันแรงกว่า
แรงขึ้นนะ
มันเลยพอบวม
พองบวมขึ้นมาหน่อย
ตกลงถอดรองเท้ายาก
ถอดรองเท้าใส่ถอดได้จะใส่ใหม่ยากหน่อย
อ๋อเพราะเท้ามันโตขึ้น
เท้ามันโตขึ้นแต่พอลงมาข้างล่างแล้วมันก็หายไป
อ๋อ อ๋อกลับไปปกติเหมือนเดิม
นะฮะ กับปกติเหมือนนี่แหละครับ
เป็นไงเด็กๆหายสงสัยหรือยัง
ยังเลยค่ะคุณลุงยิ่งได้มาถามอย่างนี้นี่ยิ่งมีคำถามอีกเยอะแยะเลยค่ะที่อยากจะถาม
เออดีแล้วบุ๊กล่ะ
ยังครับ แต่ตอนนี้พวกขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับคุณลุง
ตื่นเต้นจนทนไม่ไหวเลยเหรอบุ๊ก